สำหรับข้อดีของที่ดินแปลงนี้ก็คืออยู่ ใกล้กับถนนวงแหวนรอบเมืองหมายเลข สองเก้าศูนย์ เพียงแค่ สามสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นที่ดินแปลงเล็กที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลชัยมงคลนะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะคลิปนี้นะคะเราจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กค่ะเป็นที่ดินที่อยู่ในเขตของอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของเอ่อบ้านชัยมงคลหมู่ที่หนึ่งตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นที่ดินแปลงเล็กที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลชัยมงคลนะคะสำหรับข้อดีของที่ดินแปลงนี้ก็คือเป็นที่ดินที่อยู่ ใกล้กับ ถนนวงแหวนรอบเมืองหมายเลข สองเก้าศูนย์ นะคะก็เกือบเป็นพื้นที่ที่เกือบจะติด กับถนนวงแหวน สองเก้าศูนย์ เลยนะคะห่างจากถนนวงแหวนไปก็เพียงแค่ สามสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะและอยู่ใกล้ๆกับจุดตัดระหว่างถนนวงแหวนรอบเมือง สองเก้าศูนย์ กับถนนทางหลวงแผ่นดินนะคะหมายเลข สามศูนย์สี่ หรือเส้นราชสีมา ปักธงชัยนะคะ ถนนสืบสิรินะคะ ห่างจากเราไปก็ประมาณแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็น พื้นที่ที่อยู่ใน เขตค่อนข้างที่จะอยู่ในความเจริญนะคะ เส้นทางการเข้าออกเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับ ถนนวงแหวนรอบเมืองนะคะ เส้น สองเก้าศูนย์ เลยนะคะ สำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นแปลงที่ดินแปลงเล็กนะคะ ที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ เนื้อที่รวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวานะคะ หรือ หนึ่งงานกับ สี่สิบ ตารางวานะคะ และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้เนี่ยเจ้าของตั้งราคาขายไว้ไม่แพงนะคะ ขายยกแปลงในราคาเพียง สามแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ เนื้อที่ หนึ่งงาน สี่สิบ ตารางวานะคะ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง โฉนดเนี่ยพร้อมโอนด้วยนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินที่เจ้าของนะคะได้ซื้อเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ มา ทำประโยชน์นะคะ ไม่ได้มาดูแลนะคะ ก็ จะมี ต้นไม้นะคะ ก็จะมีพวกต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ขึ้นก็จะเป็นที่ที่ค่อนข้างจะรกหน่อยนะคะ ก็ต้องมาปรับพื้นที่มาเคลียริ่งนะคะ แต่ว่า เนื่องจากเจ้าของเนี่ยขายในราคาถูกๆ ก็เป็นแปลงที่ดินที่น่าสนใจนะคะ อยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอเมืองนครราชสีมามาเพียงแค่ สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เดินทางไปยังตัวเมืองเนี่ยก็แค่ สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ใกล้ๆกับสวนสัตว์นครราชสีมานะคะ มาก็เพียงแค่ สี่ กิโลเมตรนะคะ สำหรับเทศบาล ตำบลชัยมงคลนะคะ ก็อยู่ห่างแปลงของเราไปก็ สองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ตลาดสดก็จะเป็นตลาด ภูนอนันต์นะคะ ก็เป็นตลาดบริเวณแยกสวนสัตว์ก็จะอยู่ห่างแปลงของเราไปก็ประมาณ สาม กิโลเมตรนะคะ สำหรับพื้นที่ของเรานะคะ ก็จะอยู่ใกล้สถานที่ที่สำคัญหลายๆแห่งนะคะ ค่อนข้างจะเป็นที่ดินที่อยู่ในเขตของความเจริญอยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ ก็จะอยู่ห่างจาก กองบินหนึ่งนะคะ สนามบินนครราชสีมา ก็จะอยู่ห่างแปลงของเราไปก็ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ สำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ก็ห่างจากแปลงของเราไปก็ประมาณ เก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครเนี่ยมาก็ประมาณแค่ สองร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นพื้นที่ที่อยู่ไม่ไกล ตัวกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ห่างมาก็ประมาณแค่ สองร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็ พื้นที่ของเรานะคะก็จะเป็น พื้นที่ที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมา สองร้อยสามสิบสาม เมตรนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ เหมาะสำหรับที่จะมาซื้อนะคะ ซื้อเก็บเอาไว้เพื่อสร้างที่อยู่อาศัยได้นะคะ เนื่องจากอยู่ ในเขตของตัวอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ อยู่ใกล้ๆสถานที่ที่สำคัญสำคัญหลายอย่างนะคะของอำเภอ เมืองนครราชสีมานะคะ อยู่ใกล้กับตัวเมืองค่ะ ค่ะสำหรับแปลงที่ดินนะคะก็จะเป็นที่ดินแปลงเล็กที่มีด้านหน้านะคะหันมาทางทิศตะวันออกนะคะมีความกว้างด้านหน้าที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะก็จะมีความกว้างด้านหน้าอยู่ที่ สิบหก เมตรนะคะมีความลึกความยาวจากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนี้ก็ สามสิบห้า เมตรนะคะหน้าหันมาทางทิศตะวันออกและก็จะมีถนนติดกับถนนสาธารณะนะคะก็ถนนสาธารณะก็จะมีความกว้างอยู่ที่ เจ็ด เมตรนะคะปัจจุบันก็ยังไม่มีรูปแปลงเป็น รูป ถนนนะคะก็พื้นที่ของเราก็จะเป็นไปตามรูปโฉนดนะคะเราเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ต้องมาปรับปรุงนะคะมาพัฒนามาเคลียร์ลิงนิดหน่อยนะคะเนื่องจาก เจ้าของเนี่ยไม่ได้ มาทำประโยชน์แล้วก็ไม่ได้มาดูแลนะคะจึงต้องการขายต่อในราคาไม่แพงนะคะ เนื้อที่ หนึ่งงานสี่สิบตารางวาเนี่ยขายยกแปลงในราคาเพียง สามแสน บาทเท่านั้นเองนะคะเอกสารสิทธิ์ก็พร้อมโอนนะคะ ค่ะใครที่กำลังมองหาที่ดินที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองเนี่ยก็สามารถที่จะ มาดูที่ดินของเราได้นะคะก็เป็นแปลงที่ดินที่น่าสนใจนะคะค่ะใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดทาง ไลน์ แอดของเราได้นะคะ ไลน์ของเราก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้า นะคะหรือจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ